สวัสดีค่ะ hamberger สปอย วันนี้เราจะพามาสปอยเรื่อง See You in my life ชาตินี้ก็ฝากด้วยนะ ep หนึ่ง เรื่องราวของจีอึม หญิงสาวที่เกิดมาแล้ว สิบเก้า ชาติ และจำได้หมดทุกชาติที่เกิดมาปกติเมื่ออายุ แปดถึงสิบสอง ปี จีอึมจะเริ่มจำอดีตชาติของตัวเองได้ ชาติที่ดีก็ทำให้คิดถึง ชาติที่ไม่ดีก็ทำให้เจ็บปวด ปัจจุบันจีอึมอายุ เก้า ขวบ ในวันที่ฝนตก จีอึมก็จำเรื่องในอดีตกับซอฮาได้ ในตอนนี้ก็ดันเกิดในครอบครัวยากจน พ่ออาละวาดหาเงินไปซื้อเหล้า จีอึมทำงานตั้งแต่เด็กไปทุกเวทีประกวด แสดงความหนูน้อยอัจฉริยะ แต่เงินก็ไม่เหลือ เพราะพ่อเก็บและเอาไปเล่นพนันจนหมด จีอึมทนไม่ไหว หนีออกจากบ้าน คนที่จะช่วยเหลือจีอึมได้ในตอนนี้ก็คงมีแต่แอกยอง หลานสาวในชาติที่ สิบเจ็ด พอมาถึงร้านแอกยอง จีอึมก็ได้ยื่นจดหมาย พร้อมบอกขอยืมเงินจำนวนหนึ่งแสนวอน แอกยองงงว่าเป็นใคร จีอึมเลยชี้ไปที่ทีวีว่าเป็นเด็กคนนั้น แอกยองเห็นจดหมายแล้วทักท้วงว่าอาจุงโฮตายไปนานแล้ว จีอึมเลยหันไปเห็นรูปถ่าย แล้วบอกว่านี่รูปเธอตอนอายุสิบขวบ จีอึมบอกเรื่องราวได้ทุกภาพ สุดท้ายก็ได้บอกว่าเป็นอาจุงโฮที่ตายแล้วเกิดใหม่ และเป็นอาในชาติที่ สิบเจ็ด แอกยองเลยถามว่าพ่อฉันชื่ออะไร แต่จีอึมก็นึกไม่ออกเลยเดาสุ่มๆ แอกยองบอกไม่ใกล้เคียงสักนิดเลย จีอึมเลยบ่นแอกยองว่าเลี้ยงเธอมาตั้งแต่พ่อเธอตาย จนอาไม่ได้แต่งงาน แอกยองก็เหลือจะเชื่อ จีอึมบอกมันยากจะเข้าใจ แต่ขอยืมเงินสักแสนวอนหน่อยได้ไหม จะเอาไปหาคนคนหนึ่ง ในชาติที่ สิบแปด จีอึมวาดรูปไปฟังเพลงไป แต่มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาชนแล้วไม่ขอโทษ และรีบวิ่งขึ้นรถไป จีอึมไปเยี่ยมเพื่อนแม่ที่ป่วย ระหว่างที่เดินเล่นรอแม่ ก็ได้เห็นเด็กคนหนึ่งวิ่งไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำ จีอึมพยายามเข้าไปหาเด็กคนนั้นที่ชื่อว่าซอฮา จนทั้งสองสนิทกัน ไปไหนด้วยกัน เล่นด้วยกัน จนวันหนึ่งแม่ซอฮาก็ได้บอกจีอึมว่าฝากซอฮาด้วยนะ ซอฮานั่งอยู่สระว่ายน้ำ เศร้าเรื่องที่แม่ได้ตายไป บอกจีอึมว่าจำเรื่องชาติที่แล้วได้ เรื่องเต่าที่ว่ายน้ำในโรงแรมที่เคยไปกับแม่ จีอึมบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น แม่เหมือนตอนเด็ก ซอฮาไม่ชอบให้บอกว่าเด็ก เพราะเป็นเด็กต่อให้แม่ป่วย แม่ก็ต้องดูแล จีอึมเลยพยายามปลอบ ซอฮาถามต่อว่าชอบผมหรอ จีอึมบอกว่าไว้จะตอบตอนวันเกิดนายนะ ซอฮาทำตัวไม่ถูก ผลักจีอึมตกน้ำไปพร้อมกัน ทั้งสองเล่นน้ำกันอย่างสนุก ตัดมาที่ปัจจุบัน จีอึมบอกอยากไปเห็นซอฮาว่าเป็นอยู่ยังไง แต่ดันเกิดในครอบครัวที่ยากจน พยายามทำงานหาเงินแล้ว แต่พ่อแม่ก็เอาไปหมด แอกยองได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เลยบอกว่าจะให้ยืมเงินเอง จีอึมดีใจมาก ก่อนออกไป จีอึมบอกที่ผ่านมาเธอลำบากมามากเลยนะ ที่ต้องโตมาลำพัง ตอนนี้มาอยู่กับอานะ แล้ววิ่งออกไปจากร้าน แอกยองได้ยินแบบนั้น รีบออกไปหน้าร้าน มองตามจีอึมแล้วร้องไห้ จีอึมรีบขึ้นรถเมล์ออกเดินทางไปหาซอฮาทันที มาถึงก็นึกถึงวันสุดท้ายที่ได้อยู่กับซอฮา วันนั้นเป็นวันเกิดซอฮาพอดี จีอึมได้ให้ของขวัญเป็นกล่องที่ล็อกกุญแจ บอกว่าซ่อนกุญแจไว้ ถ้าเชื่อฟังจะบอกที่ซ่อนเอง ซอฮาขอคำใบ้ จีอึมเลยบอกว่าคำใบ้ที่หนึ่งคือสถานที่ที่ฉันชอบไป คำใบ้ที่สองสถานที่ที่มีกลิ่นหอม ซอฮาพยายามหาคำตอบ แต่อยู่ๆรถบรรทุกก็ได้ชนเข้าประตูทางจีอึมเต็มๆ จีอึมพยายามจะบอกอะไรสักอย่าง อยู่ๆซอฮาก็ไม่ได้ยินเสียง หลังจากนั้นจีอึมก็หมดแรงล้มลงไป ซอฮายังคงฝันเห็นเรื่องราวของจีอึมที่คอยอยู่ข้างๆตลอด ส่วนจีอึมที่ยืนตากฝนอยู่หน้าบ้านของซอฮา ก็พยายามปีนรั้วเข้าไป จนได้เห็นซอฮา ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ซอฮาที่เดินออกมาข้างนอกห้อง แล้วเห็นแม่เลี้ยง เลยลงไปตวาดพ่อ โดยพ่อไม่ได้แคร์ว่าซอฮาจะรู้สึกยังไง ในทุกวันจีอึมก็ได้เดินตามซอฮาไปโรงเรียน ระหว่างนั้นก็ตั้งใจเรียนไปด้วย พอวันหนึ่งไปหาที่บ้าน แต่ซอฮาก็ไม่อยู่แล้ว วันเวลาผ่านไปแปดปี จีอึมสอบเทียบม.ปลายจนสอบติด ระหว่างนั้นก็พยายามหาว่าซอฮาไปอยู่ที่ไหน และแล้วก็หาจนเจอ แต่เส้นทางที่จะไปหาได้คือเยอรมัน จีอึมเลยไปสัมภาษณ์งานที่ เอ็ม ไอ Mobility จนเข้าไปทำงานที่ เอ็ม ไอ Group ได้ แต่เหมือนซอฮาจะไม่กลับเกาหลีแล้ว จีอึมไปคุยกับที่ทำงาน เพราะอยากไปเยอรมัน แต่ที่นั่นส่วนใหญ่รับแต่คนในพื้นที่ จะส่งไปแค่ฝ่ายบริหารเท่านั้น ที่ลานทดสอบ จีอึมทดสอบรถอยู่ รู้สึกว่าพวงมาลัยแข็งไปหน่อย เลยทดสอบดูอีกรอบ พอจอดรถ อีจีซอกคนจากแดฮวัน ได้มาทาบทามอีกรอบเผื่อยังสนใจ แต่จีอึมก็ได้ปฏิเสธ เพราะที่นั่นไม่มีคนที่อยากเจอ แล้วเดินหนีไป หลังจากนั้นจีซอกได้รับโทรศัพท์ก็พูดถึงซอฮา ทำให้จีอึมหยุดฟัง จึงได้รู้ว่าซอฮาจะไปทำงานที่โรงแรม ไม่ทำโมบิลิตี้แล้ว จีอึมได้ยินแบบนั้นก็ไปสมัครงานทันที ระหว่างที่เดินเข้าไปก็ได้เห็นตู้ปลาที่มีเต่า ทำให้นึกถึงเรื่องราวที่ซอฮาเคยบอก ระหว่างนั้นก็ได้เจอซอฮาจริงๆ ทั้งสองมองตากัน แล้วซอฮาก็เดินออกไป จีอึมเลยเดินตามจนถึงสระว่ายน้ำ จีอึมถามว่าข้างใต้มีอะไรหรอ เหมือนตอนเด็กที่จีอึมเคยทัก ซอฮาหันมาทักว่าคนนอกเข้าไม่ได้นะครับ แล้วเดินออกไป ซอฮามาหาพ่อ ฟังพ่อพูดเรื่องงาน หน้าที่ที่จะรับผิดชอบ พอพ่อหยุดพูด ซอฮาหยิบเครื่องช่วยฟังมาใส่ แล้วพูดถึงคอนเซปต์การเข้าถึง ต่อจากนี้จะฟื้นฟูโรงแรมของแม่ ซึ่งขัดใจพ่อมากๆ เลยไล่ซอฮาออกไป พร้อมฝากแผลไว้ที่หัว วันต่อมาซอฮาก็ขนของเข้าบ้านกับโด ระหว่างพักก็ดูใบสมัครงานของจีอึม แต่เห็นเคยทำงานอยู่โมบิลิตี้ ความสามารถรอบด้านมากขนาดนี้ โดเลยบอกให้ลองสัมภาษณ์ดูวันนัดสัมภาษณ์ จีอึมก็รีบบึ่งรถมาทันที พอมาถึง จีอึมเรียกเท่าไหร่ก็ไม่หัน เลยเดินเข้าไปใกล้ๆ ลองเรียกซอฮาเบาๆ ซอฮาเลยหันมา แล้วใส่เครื่องช่วยฟัง ระหว่างสัมภาษณ์ จีอึมพยายามพูดถึงเรื่องราวเก่าๆ ซอฮาพยายามปฏิเสธอย่างรักษาน้ำใจว่า งานนี้อาจไม่ใช่ที่คุณต้องการ แล้วทำเป็นดื่มกาแฟ จีอึมนิ่งไปสักพักแล้วบอกว่าถ้ายังไม่แน่ใจก็ลองมาคบกันดูไหม ซอฮาได้ยินแบบนั้นก็สำลักกาแฟทันที บอกว่าน่าจะฟังผิด จีอึมก็ย้ำว่าคุณฟังไม่ผิดค่ะ มาคบกันดูไหมคะ และ See you in my life ep หนึ่ง ก็ได้จบลง